อุ้ยหลังนี้มีอาการอยู่ดีครับ โอ้ยปลาดุกใหญ่ครับพี่น้อง ปลา โอ้ เอาขึ้นฟังก่อนครับอู้ไปแล้วพี่น้อง ตะเว้นขึ้นแล้วครับพี่น้อง ครับแนมเห็นแดงๆเริ่มสวยแล้วครับ ถืออยู่ครับพี่น้องอู้อู้อู้ อู้ปลาตองนี่ ปลา ปลาตองนี่ปลาตองนี่ สวัสดีครับหากินสไตล์บ้านๆครับ มื้อนี้ลงห้วยครับ มาใส่เบ็ดนะครับ หลังจากพายุโนรูผ่านไปครับหาหกมือ ครับสภาพก็กลับเป็นปกติแล้วครับ แถวนี้ท่วมเบิดได้ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ หาหกมือที่แล้วเป็นทะเลสาบเลยครับ ตามสันห้วยคู่ห้วยนี่แหละครับ ครับตอนนี้ก็ปกติแล้วครับน้ำ ครับหลังจากน้ำลง ใหม่ๆแนวนี่ปลาน่าจะกินเหยื่อดีนะครับ ผมก็เลยว่าสิมาปักเบ็ดล่องเบิ่งครับ ครับกลับสู่ภาวะปกติ น้ำก็ยังไหลแห้งอยู่ครับ เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อใส่เดือนนะครับ ครับสภาพไม้ ครับผมก็จะได้ไปใส่เหยื่อเลยนะครับ ก็ค่ำแล้วครับเริ่มค่ำแล้ว ยุงก็หลายหลายเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องผมก็จะได้ใส่เหยื่อให้มันแล้วนะครับเบ็ดก็เหลือหลายอยู่ครับ กาดก็คำลงเรื่อยๆครับ ฟ้าก็ห้องมา เหลือหลายหลังอยู่นะครับ ก็ว่าจะแล้ว ครับสภาพไม้ ยุ่งก็หลายหลายครับพี่น้อง กันบ่ใส่หมวกโม่งเสือกันยาวนี่เบิดสิทธิ์เลยครับยุ่งหลายแฮง ช่วงนี้หนาฝนนะครับยุ่งจะหลาย จังใดก็รอ ติดตามผลงานบัดยำนะครับมื้อแลงครับจังจะได้มายำครับผมก็สิได้ไปใส่เหยื่อให้มันแล้วกันครับ สวัสดีครับ บรรยากาศมืดๆครับ หลังจากได้มาปักเบ็ดไว้นะครับเมื่อตอนกลางเว้น ก็จะได้มายามเบ็ดแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ก็มาลุ้นน้ำกันนะครับ ว่าจะมานบ่ ครับมื้อนี้ก็เอาฉมวกมานำครับ เพื่อพอปลานะครับ ก็จะได้แทง ลุ้นน้ำกันครับพี่น้องหลังจาก น้ำลดลงใหม่ๆหลังนี้มีอาการนะครับ อืม โอ้ ถืออยู่ครับหลังนี่ มานอยู่ เฮ้ย หลุดครับ อืม ไปอาดลาดเลยครับ ว่ามันจะได้ตัวแรก อืมเป็นเกี่ยว เอาครับผมก็จะได้ใส่เหยื่อไหมครับ ก็เป็นยัง หลุนเอาไหมเนาะครับ ครับหลังจากยามมาสักพักนะครับหลังแรก ถือ กำลังว่าจะเอาลุดนะครับ ก็ลุ่นกันเรื่อยๆครับ เหลือหลายหลังอยู่นะครับ หลังนี้เป็นจังไรครับพี่น้อง ติดอีหยังครับ โอ้ถืออยู่ครับหลังนี้ ได้การอยู่ได้การอยู่ หลังจากลดไปหลังแรก โอ้ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้อง ใส่บักเอฟเลยครับ โอ้โห เอาโอ้ เบ็ดกระหักครับ โอ้ย เรียบใหญ่เลยครับตัวนี้ ทุลักทุเลแท้น้อมือนี่ หลังแรกกระลุดครับมาหลังนี่เบ็ดหักครับพี่น้อง ปาดครับเบิ่งครับ แบบใหญ่ครับ ใส่บักเอฟ อื้อ ขั้นเบ็ดจนหักนะครับ ปาดมันมันนี่ครับมันมันอยู่ หลังจากหลังแหลกผาดทานะครับกำลังจะเอา ดุกยักษ์ครับ ครับลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง กระยามไปเรื่อยๆครับ อุ้ยหลังนี้มีอาการเนี่ยดิครับ โอ้ปลาดุกไงครับพี่น้อง ปาด มึงนี่ครับโอ้พลัง ตัวที่สองครับปลาดุก อู้ เอาขึ้นฟังก่อนครับอู้ไปแล้วพี่น้อง อุ้ยหลุด เกียบหลุดเกียบหลุด อ๋อ ใส่บักเอฟครับ ปาดวานหลุดเนี่ย ขั้นเบ็ดหลุดมือผม อ๋อ มึงนะครับพี่น้อง เบียบไงครับเบียบไง คือตัวที่สองครับปลาดุก รุ่นนี้ขั้นเบ็ดหักนะครับ ถ้าโดดนี่ ไงเหลียบ รุ่นนี้สองสามตัวโลละครับ เหลืองอีหุย ปาดตัวที่สองครับ มันมันครับ ครับพี่น้องผลงานรอบแรกครับ อู้ใส่บักใหญ่ครับ เกือบโลแล้วครับสองตัวนี่ ปลาถือเบ็ดทั้งเบ็ดสามตัวนะครับยามรอบนี้ รอบแรก ผมก็จะล่อยามอีกรอบนึงนะครับ จังสิค่อยกลับบ้าน สวัสดีครับพี่น้อง กับบรรยากาศยามเช้าๆครับ ก็พาพี่น้องมายามเบ็ดแล้วครับหลังจากยามมายามเมื่อคืนนะครับ ก็มาลุ้นน้ำกันครับ หลังแรกนี่อู้เห็นปลาดุกอยู่ด้วยครับพี่น้อง ครับ หลังแรกได้การเลยครับหมานอยู่ ปลาดุกครับพี่น้อง โตมาใหญ่บันไดครับ ก็ถือว่าหมานเลยครับแต้มแรก ลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง โอ้ถือดีครับพี่น้อง หลังต่อหลังเลยนะครับ หลังนี่ก็ถือครับ ปลาดุก อู้ น้ำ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  น้ำครับพี่น้องน้ำน้ำ ยามสองหลังสองโตเนาะครับ ได้การอยู่ ลุ้นน้ำกันเรื่อยๆครับ โอ้ครับพี่น้องหลังนี่ สงสัยลุดแท้นะครับหลังนี้ ครับเบ็ด เบ็ดล่าเลยครับหลังนี้ โอ้น่าจะตัวใหญ่ นะครับ โอ้แต่เสียดาย สิได้เปลี่ยนหมากเบ็ดใหม่แล้วครับนี่ สิเอาเบอร์ใหญ่กว่านี้นะครับ รุ่นต่อไปครับพี่น้อง หลังนี้เป็นไงครับ อู้ถืออยู่ครับหลังนี่ ได้การอยู่นี่มือเศร้าก็ได้ เมื่อคืนได้สองตัวนะครับบ่ค่อยมานบันไดเมื่อคืน ปลากิน ช่วงดึกๆหรือมั้งครับนี่ เพราะรอบสองผมก็บ่ได้ปลาเลย โอ้ปลากิน มารอบเช้านี่มานครับ สี่หาตัวแล้วครับพี่น้องเช้า รอบเช้ามีแต่ใส่บักเอฟครับ มีแต่รุ่นงามๆครับ อ่ะลุ้นน้ำกันครับผมก็จะได้เอาปลากัน ตะเว้นขึ้นแล้วครับพี่น้อง ครับแนมเห็นแดงๆเริ่มสวยแล้วครับ ยามไปเรื่อยๆครับ หลังนี้ขึ้นนิ่งแท้หลังนี้ เทกมานอน ถืออยู่ครับพี่น้องอู้อู้อู้ อู้ปะตองงี้ ปาด ปะตองงี้ปะตองงี้ อู้ย ครับพี่น้อง ปาด ได้การอยู่ได้ลาบแล้วครับมือนี้ ครับ สัมฝ่ามือเลยครับเบา ลาบเหนียวครับ มานมานอยู่ครับ อู้ถือว่าถือดีด้วยครับรอบนี้ ครับผมจะได้เอาปลาก่อนครับ เอออากาศก็เริ่มสวยแล้วครับ ครับพี่น้อง ยามเบ็ดแล้วครับมาชมผลงานครับ อู้บอกได้คำเดียวครับรอบนี้ ครับ ปลารอบเช้าครับ เต็มอาญะครับบอกคำเดียวเลย อู้ปลาดุกยักษ์ไหมครับตาอันซอน มาเลี้ยงผมสิมายำไม้กันนะครับ ครับ ปลาดุกปลาดุกล้วนๆได้ครับนี่ ปลาดุกปลาตอง แต่ปลาดุกยักษ์นะครับปลาดุกนา แต่ใส่บักเอียบครับเหลืองอุ้ยหุย ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดคือสิเสียบครับผัดเผ็ดผัดชา ครับผมก็จะได้เอาปลากลับบ้านก่อนนะครับ ถือว่าหมานเกินคาดครับ เมื่อคืนนี่ก็ได้ปลาดุกยักษ์สองตัวนะครับ รอบเช้านี่ก็ได้ปลาเก้าตัวสิบตัวครับมีแต่ใส่บักใหญ่ครับ รอบนี้หมานครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เขามาติดตามรับชมครับ ก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ